ค่ะนะคะนี่น้องควานมาจัดโต๊ะจีนนะคะ
ขอบคุณครับ
ให้กับน้องนุ่นนะคะ ในเนื่องในวันคริสต์มาสดูกิฟ
จ้าก่อนแล้ว
กิฟ ขอบคุณนะคะ
สวย
คุณแม่พรมากๆเลยนะคะ
สวย
คุณแม่ค่ะที่เมตตาน้องนุ่นของเรานะคะวันนี้จัดบุฟเฟ่ต์นะคะโต๊ะจีนให้น้องนุ่นนะคะอู้ดูกิน เอามันเป็นยังไงลองกดมันมีปุ่มกดได้ล่ะ
กูอยู่ตรงไหนอยู่
<laughs> ปุ่มสีดำๆ <laughs> ออกมาลงติดก่อน <laughs> ได้อยู่ นี่ได้อยู่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะที่เมตตาน้องนุ่นนะคะจัดโต๊ะจีนให้กับน้องนะคะ คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายดูเขากวางน้อย <laughs> มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ ขอบคุณแม่พรดูกินสิ กินอะไรอย่างนี้ โอ้ยน้องนุ่น เดี๋ยวตอนยงมาเป็นมาให้ทายจะยังเนื้อไอ้ดอกได้ไหมได้อะไร ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูน้องนุ่นของเรานะคะ คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องนุ่นของเรานะคะ คุณแม่จ๋าดูนะคะสภาพนุ่นทำไมเธอกินไม่สวยเลย กินขนุนก่อนเลยเพราะขนุนหวาน มีขนุนมีฟักทองนะคะ มีแตงโม มีกล้วยแล้วก็มีอ้อย <laughs> มีผลไม้หลากหลายชนิดวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่พรมากๆอุ้ยเขากวางน้อย <laughs> คุณแม่ดูเขากวางน้อยของหนูชี <laughs> เพราะความติดไม่ตรงเลยแหมจะหยุมทิ้งแล้วแหมขอบคุณคุณแม่พรมากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ <laughs> อีกเขาอีกเขาข้างหนึ่งเอียงแล้วค่ะแม่ <laughs> โอ้ยพยายามทำตัวให้แอ๊บแบ๊วนะคะ สาว <laughs> สาวน้อยพยายามทำตัวให้แอ๊บแบ๊ว <laughs> ขอบคุณคุณแม่พรนะคะ คุณแม่ค่ะ เก็บกินแล้วนะคะ เพราะว่าบนบนโต๊ะกวาดลงข้างล่างหมดเลยน้องนุ่นอืมขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะขวัญขออนุญาตนะคะ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพังน้องนุ่นของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ